สวัสดีจ้า
เริ่มเลย สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้มากินข้าวกับลาบปลาลาบปลาต้มปลาต้มปลานิ่นค่ะลาบปลานิ่นมื้อคืนนี้
เพื่อมือขึ้นหัวตะเอียดมือเช้านี้
เออแม่มื้อคืนก็กินปลาด้วยกันลืมลืม
พักครับ
เอาจวดเลยจ้า
ใส่ก่อนเลยขออนุญาตครับ ลาบปลาลาบปลานิ่น
กับมะละแซ่บๆ อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังก็พ่อใหญ่
หมากเนี่ยครับรู้จัก บอกนะคอมเมนต์นะบอกนะ
อันนี้น้ำค่ะมะเขือพวงมะแข่งบ้านเฮาจ้ะ อัน
อืมเกลือพ่วงครับ
อันแม่แม่อันพ่อใหญ่ พักติ้วนั่น
บอกว่าให้เอิ้นอ้าย
แต่ยังว่าพ่อใหญ่
ครับ
มื้อนี้เฮาสิมีอันทริปไปไสก็จ้ะ
อืม
ไปถามเจ้าว่าเจ้าสิพาข่อยไปไสมื้อนี้
ครับ อืม
เอาเข่าบ่นี่เขาเขาอ่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ใส่เข่าน้ำพ่อใหญ่มันสิเป็นสร้าง
มาลาสด
อืม แซ่บป่ะ บรรยากาศดีจ้ะมื้อนี้ตอนเช้า
ๆย้ำเศร้าครับอากาศดีมาก
เมื่อแล้วแต่ เมื่อแล้ว ถึงหมดนี่ สามกิโล
เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่บัด
นี่บ่บาตีก็ได้ จะกินไข่ต้มไหม
เมนูมื้อนี้กินหยัง
อืมลูกชิ้น
นี่ นี่หอยต้ม
หอมหอยต้ม
หอยเชอรี่ต้มกับตำบักแตง
แซ่บแซ่บ
หอยครับ
อืม ปักจนโยครีม แล้วก็หอยอะไรบ้าง
ตำหมกแตง อืม
โอ้ยเหียแล้วเหียแล้ว
อืม
อืม ยำมาพี่เอายำคนนั้นพี่ตำแตง
มาเอาออกให้
อืม
หอย แซ่บดีเนาะ
เอาครับ
แซ่บ แซ่บดี
ตำหมกแตงครับ
ให้สิกินเยอะนะ
พักพัก
โอ้ยไปแล้ว
อืม
เนี่ยคุณน้องพี่
อะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแห้งแน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันยับ ปึ๊บ
พามากินสมมานี่
นี่บักม่วง
อืม
กับมะขามนี่
มันก็บักขามเอาจวดจวด
โชว์ กิน
แซ่บจวดจวด
เอาให้เด็กไปกินเถอะ
ครับ
ดูพริกว่านี่หายคำเลย
มีอะไรบ้างครับ
กรอบ กรอบน้ำใน
มีมะม่วง
มะม่วงแล้วก็
ขามน้อย
มะขามอ่อน
ขามน้อยไปห้อง
มะขามอ่อนพี่น้อง อื้อหือ ด้วย
มันจังกรอบ
สมสม
อีสานบ้านเฮาครับบ่อื่นน่ากินบักม่วง แซ่บ
บ่อึดซื้อมาจากตลาด
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เวลาคุณหรอ
มือดีดิ บ่ครับ
ไปลักเอาอยู่หน้าเมสี
มีสีเราบ่มาบ่มี
แมนแฮ่
บักมีบักมักมักสี คนอีสานเขากินของเปรี้ยวครับ
ไม่เปรี้ยว
อย่าอย่าป้อนอย่าป้อน
ไทยตรงไหนส่วนของไทยนะ แค่นี้
อร่อยกินดีกว่า
ทำงานไป
ถอยไปถอยไปเสียเวลาทำมาหากินพอดีเออนี่นี่ท่านป้าอย่าเพิ่งโกรธเลย
วิธีการกิน แบบนี้ครับง่ายๆ
ท่านเอายานี้ไว้เถอะ
ใส่ขนมจีน
ข้าไม่เก็บเงินหรอก
อ่ะ
ขอบคุณนะ
ลืมใส่ผักคู่
ไปเถอะ
หรือผักอีเลิศผักคุณเลิศ ลอง
แม่นางหลิงเอ๋อทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ปึ๊บ ใส่ขนมจีน
เราจะทำยังไงได้ล่ะ ก็ท่านป้าน่ะ
ใส่บักเขือ
ไม่ยอมจ่ายเงินรักษาโรคของตัวเอง
เขือเครือ เขือเครือ
ข้าจะทนเห็นนางป่วยโดยไม่รักษาไม่ได้หรอกนะ
แล้วก็
เฮ้ย ที่เจ้าพูดก็ถูก
ตักราด
แล้วทำไงต่อดีอะ
ห่อ ห่อแล้วก็
ซาลาเปาร้อนๆจ้ะพี่ชายคุณชาย
อื้อหือ
ซาลาเปาขายยังไงเหรอ
<laughs> ก้อนละหนึ่งเบี้ยขอรับ
เอาให้ข้าห้าก้อนนะ
อ๋อเรียบร้อยละครับ
เอาไปสิบเบี้ยแถมให้เจ้าสักหน่อย
แซ่บ ลุยอืม
ชายไว้มาใหม่นะครับโอ้ยโชคดีจริงๆวันนี้ขาย
เมียมาเก็บมาเก็บ
จริงๆเลย
ใช่แล้ว ทำไมพวกเราคิดไม่ได้นะ แต่ว่าเราจะเอาแบบ